เพื่อนเฮากับเปื้อนนายเต๋อพี่น้องเอ้ยอย่าดราม่าเด้อ สกเหล็กสุปลาดำกินก่อน ลาบขม
ลาบขม ดาดแซ่บบ่เป็นต้มพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุโมสุบอน
โอ้ยทานะจ๊ะ
มา
ไป
มาแล้ว
พอดีกินข้าวนำกัน
พอดีได้กินข้าวพร้อมกันจ้ะ
เจียว เจียวได้หน่อยหน่อย
ไปก็ เออมา
ไปเลย
เธอแหละ กำลังสิมาตุใช่
เธอ
เอาตักไปส่งอา มาเด้อพี่น้อง
แซ่บๆกันแมน ขัวใบมะกรูด
คั่วใบมะกรูดใส่ซีน แล้วก็ลาบ
เจียวเห็นบ่
แก้ว
กระเทียมได้นะคะอีบวงมาแกน้ำ
ไก่น้อยพี่น้อง ไก่น้อยเท้า
สบายดีพี่น้อง
ไก่น้อยเท้า
ยังกินนมยังว่าบ่ได้ ที่หันที่
น่ะ
เออ
เอายังอีกแหละ
มาม่ามันเบิดเด้
อยากเอาอีก โอ้
บ่อิ่ม
โหดแล้วนี่เฮ้ย
ป้าน่ะแม่สิเอานม
เอามาทอดเฮ้ยหิวแห้งแล้วนี่
อ่ะ อันนางทาน้ำยามีอ่ะ
นั่งละ
นางทาน้ำยามีแม่ป้าให้
บ่มีบ่ได้เก็บลืม งานเยอะก็เลยลืม เอามาม่ามันวะ
ป้าน่ะแม่ก็เอามาสี่กล่อง
พอดีอัน
เฮ้ยมันหนาเคยเต็งโยก็ได้
เอามาสี่กล่องพอดีไปซื้อเอาใหม่เฮ้ยชัดเองกับสิขายอยู่หนูน้อยมีอยู่ลังหนึ่ง
300ไป หรือเอ้ย 200 ไปหรือ 300ไปแหละ
เด้นะมันเลยให้ มันเลยให้ดำมันอันถอกนมใส่
เขาทาสีหรือกับเขาเอาไว้มาเนี่ยเขา
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาหนุ่ยนะ
ออกมาหน่อยไหมเฮ้ย
มาเด้อบุมบิมเอ้ย เจ๊น้อยมาเด้อเจ๊น้อยเอ้ย
กินแล้วมันว่ากินตอนไหนเนาะ
นี่ได้บ่วงได้เฮ้ยได้บ่วงได้เฮ้ย
มากินไหม
ได้บ่วงได้เฮ้ย
ร้อยยับไปอีกบักฮะ
อย่าพาเอานมใส่กล่องก่อน
เป็นตะยันตกบ่อย
อันนี้ก็มาอีกเฮ้ยเอาคือกินไทยอันขวดนี่วะดูดหลอดเลย
หมูเป็นนะ
อยากสดงาม
ได้บวง
กันให้อันไปดูดกองนั้นมีแต่บีบทีม
ดูเทิงไปเทิงไปแลนคือในบ้านอายุนะแขวมันสิดูน้องได้เทนแขวแล้วมันแขวเจ๋งมัน มาแต้ม
อืม
ป้ามา
นะจนแขวมันออกมันนอกที่ซบแล้ว
ไปใช้อีกแล้วนะ
มั่วอย่าว่ากินก่อนได้กินก่อนก็อิ่มก่อนได้
คนหิวยังเลยนะ
เครื่อง
เกือบ
เกิดไปให้ตัวโนดอก
เปิดแล้วนี่นะ
เปิดเลย
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวน้องกันพี่น้อง
ฟาดเฮาหมักทิพย์ใหญ่ๆ
ยกให้เจ้าคนเดียว
ลาบขมสู่กิน
เธอซื้อในไซบ่อันนี้
ไม่ใหญ่เด้
หญ้าไปก็ปลาเรียบเลย
หืม คือหยัง
ปลาเรียบเอามา
อืม คือมันใหญ่เหลือง
เท่าไรแบบ
ผู้ละ600คือแบบ บริคม
เอาอะไรละบ่าวมานะแม่
มันกินอยู่ละมัน
กิน
ถ้าเราบอกกินอะไรบ้างวะ <coughs> อยากเป็นอะไรบอกเพราะว่ามึงสิบ่ได้ซีมนะมึง
แซ่บ
ว่าบ่ได้กิน
ละบ่าวบ่กินบ่
มาเฮ้ยเองสิกินข้าวเลย
นั่งลงลูก
ของปั้มกับลูกของแท้
ผู้มาน้ำล้างจังว่า
ไปเรียกได้จ้ะ
ช่วยจุถ่าเด้อ
ไปก็ปะ
ผู้มาน้ำล้างจังว่าช่วยจุถ่าเด้อ
นั่งรถนั่งรถ
ครับที่เธอ
ไปมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่งดีๆลูก
ทีมงานสั่งซอยจุไว้ถ่ามาครับ
ถูหญ้านะแม่บอกหลาถูหญ้าก่อนถูหญ้าก่อนลูก
เป็นไงไว้
ไผมาก่อนก็ได้นั่งหน้าพี่น้องเอ้ยไผมาสาดได้นั่งหลัง
โดย
บอกวันเบิ่งหมอลำ
<laughs>
อะไรลงไปจองไว้นะแม่
ปูสาดไว้เลยเนาะ
ให้สิไปเบิ่ง
จังโมงเจ็ดโมงคืนเนี่ย
9 โมง
จะบ้าแล้วจะไปเสียอาหารมื้อแรงเนี่ยหาเบิ่งผู้สาวขาขาวสาวหมอลำ
มีขาวอยู่บอก
จักแล้ว
ดอกไผ่สองเลย
ขาวแล้วก็เจ้าใส่บ้าเนาะ
บ่าก็ยังแหละอยู่
บ่ได้แหละเด้อ
เบิ่งบ่เป็นดอกไม่ใหญ่เบิ่งสอดแจ
นี่ไง
เออแม่ไม่ใหญ่เลยเพิ่นมักได้แนวมักเรา
มือบุญแจงมันก็ลง
อ่ะพี่น้องเอ้ย
เรื่องแล้วก็ไปสอดแจง
เฮากินแล้วเฮาน่ะ
มาชดลูกละ
กินกับหนูน้อยกินดาดอันนี้แหละอันนี้เจ้านี่ก็ได้กับโมมินหิวข้าวได้อว่าแม่เพิ่นยังบ่ทันอยาก เด้อสองพ่อลูกอิ่มอีเล่
อืม
แน่
น้อยลูก
ยากได้อว่ะ
อืม
ดูหญ้าปลาดูงามๆได้ไหม
จะใช้จันแก้วก่อนนะจ๊ะครับ
อยู่บนโหลดเฮา
เพิ่นก็ได้ ต้มต้ม
ใครนี่หันแล้วถอดออกไปยัง
ฮะห่วย
ติดไปทางน่ะ
ตบเป็นบ่เลย
นี่ทางไหนก็
ติดไปทางน่ะเออ
คุ้มครับบ่
บ่คม ติดไปซื่อๆ มันบ่อยากดีดแหละมันขึ้นแล้วหมุนแล้วก็ดึงเออ
เอาน้ำมันหยอดใส่ หยอดใส่ยุ
บ่ได้ให้พอบังคับเฮ็ด
ใช่ไหมไอ้เธอเอาน้ำมันหยอดใส่นี่ของข่อยนั่นดีค่าขนาด
อืม
อันนี้ก็อันไหม้บ่เนี่ยนะ
อันโตเขาเจ้าซื้อมาหั่นแหละ
เออ
เขาใส่ลายบนหมดขวดหัว
เดี๋ยวนะ
เอาแม่เอาไหนลูก
หมอละขวด
ไปต้มไล่กันสอง
มันก็เป็นสูตรเลย
จะปืดวานมีให้เขากินอยู่ว่าอันนั้น
ขึ้นมาอยู่บ่
อย่างไรมันในห้องกับไปตีมา
โอ้
มันบอกไปที่ พอเขาด่าจะเด้หน่วยเราก็กินบ่
บ่ทันทอนเงินหายระเบาจ้ะ
เพราะว่าเจ้ากำลังซีมเบิ่งจังน้อยก็ติดมันว่ะ
มันว่า
อืม ติดนี่ออกบ่ได้มันว่ะ
โอ้ยว้าวโอ้ย สิได้สิออกบ่ได้
ติดนั่นได้จ่ายสดผู้เถื่ออยู่
บ่เลยเนาะเพื่อเงินเบิด
ไม่เคยเสร็จเลย น่ะมันนี่แหละผม
บ่เห็นลูกหละ
ก็เหมือนเพื่อนอาหารบ้านเนี่ย
หยัง
มันตกนะ
อืมเอ็งเอาไปคม
ต้ม
คนบ่มาก ไม่ขม
มันบ่งเนาะ
หมอที่สี่แล้วนะ
ผมนั่นนึง
แม่เอาใหายแม่เอาใหาย
บุ้มมากินข้าวบุ้ม
อ่ะเออมีไปหากัน
กินแล้ว
แต่หมอ
เอาวะ
แม่มองกันมาแล้วบ่
มื้อแลง มันมากับเฮือนเจ๊กุ้งนั่นแหละ
ห้าก็จะไปส่งแม่น้องเท่นเขาเฮือนเจ๊กุ้งไว้มื้อแลง
ลาบขมต้มแซ่บพี่น้อง
ระเบา
เออ
มื้อแลงข่อยไปส่งแม่น้องเท่นเขาเฮือนเจ๊กุ้งไว้จังสิเมื่อ
จัดไป ไปผักไปพังแล้วไว้แถวนะ <laughs> ไปผากไว้ซื้อบ่เป็นพัง
บอกแล้วเธอบอกป้าว่าดำ
โอ้ย เราเนี่ยมาเอาอีกแล้ว
ฮอนยามมาเอาที่มาเอาดอก
บอกว่ามือแรกพี่
เออ
ป้ามองเรื่องมือซ้ำมาหลอกตลาดเลย
โอ้พอดีวันอาทิตย์ <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย หอบถาดไปอันเลาะตลาดเลยเนาะ
เทน ตัวล่างเขาบ่ได้ขัวทำไปเลย
มันจังอัน มันจังบ่ได้มือเธอว่ะ
กินใครก็กินดิบอยู่แล้วว่ะ
ชวนกันเบิ่งหมอลำจนแจ้ง
กิน
เอา
ตัวนี้แหละมันจะเบิดก่อนน้ำ
สบายเห็นสิลูก
เทสิตุกในบ่ตุกอยู่ในห้องนะ อยู่ในเฮือนนี่
หาหยัง
บ่วงแล้วเฮ้ย หมอบ่วงนี่
เขา คือว่า
สอบแล้ว
มันกิน
เป็นแต่บางอย่าง
บ่ มันกินข้าวแล้ว
งานกินข้าวแล้วลูก
บอกไงไหม
บันคือนะหน่อย
มันคือนะฮะ
มาแต่เช้าเนี่ย เขาก็ได้
มาแล้วเขาก็ได้
เอาแล้วมาช่วยมันก็จะไปท่าน
แมน มาทำหัวหน้าหัวตอนแล้วก็
โอ้ย
มาก่อนในนางหนามาซาในนางหลังมา
ก็เจ้าแห่ยังก็เจ้าหันแห่ยังก็เจ้า
จักโมงเขาจะแห่
เขาที่ลงซีเนาะมันอยากดำ
เขาปอกเปลือก เขาจะสีปอกเปลือก
ที่รอบเดียว
พระเจ้าบ่ได้
เจ้าบได
สาวบ่
เดี๋ยวเขาเจ้าบไดหีดเขาอันนี้นะครับเม็ดมันก็ใหญ่
มันสองสามรอบขึ้นไปมันก็สิ
เม็ดใหญ่อยู่แต่ว่ามันหักมันเขาจะ
กินมันด้วยขนมเจนี่กระบะ
บ่อยากเขา
เออตัวก็บอกแล้วว่าแบบขาว
นี่เอาจนมันกิ่วบ่
เออเจะน่าเออมีมาลูก
ๆเนี่ยมาเอื้อย
จะน่าเออมีมา มีเออมี
ซึมก็ซึมแล้วบัดนี้ มันซึมอยู่ลุ่มเลยละ มักซึมอยู่นี่เนาะ น้ำก็เลย
เขาสิแห่มาทางพระบาท ทัน
จังหวะเฮ้ย
ยังก็จะ
เขาจะเอาบ้านบ่วะ
พระป่า
บอตีเขาเจ้าสิเฮ็ดแต่อัน นั้นแหละลงมา
เอาหลานลงมา
อ่ะ
หอบบ้านจะสามหอบ
มันบ่มีรถแห่เด้ถ้ามีรถแห่ก็ปีแล้วเนี่ยเขาเจ้าแห่ฮอดบ้าน
เอาบ่มีซ้ำบ่
อืม
บ่มีเด้ปีนี้ คิดว่าดอกบ่มี
ย่างเอา
เบิ่งดู
คือบ่ได้ยินอ่ะ
ของยาวเนี่ยอยู่เลาะเนาะ มีแต่กองยาวบ่
ลูกซุ้มก็คือบ่ได้ยินว่ารถแห่รถอันนั้น
อืม
เกณฑ์แซ่ลงตะกี้มีรถห้องรถแห่
อ้าวปุ๊บโมมินปุ๊บ โมมินปุ๊บ
คนลายพันแรง
ว่าอยากสร้างห้วยวันบริษัท
ผมหน่อยสิกะยาอยู่
ถ้ายังไงมันยังสิแก็บ
มัน
นี่น้ำมันแหละ
โอ้ยสิไปท่าสิดินเขาเถอะ
ลมอุ่น
สร้างมันแหละ
ขี้ดินเขาขี้ดินจับดีแต่ได้
เสี่ยวเด้เสี่ยวแต่งตัวเลย
เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวยเลยยังไม่ได้ลงคลิปขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องกองไปสุขุทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะขอบคุณ
แขกระเบาดาบ่เนาะน่ะ
ทุกคนที่มา กินซีนกินข้าวปุ้นเนาะแต่ว่าข้าวปุ้นยังวันมี
ขอบคุณท่าน
<laughs> โดย
แม่นบ่
พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแม็กสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ย